ย้อนรอยคดีน้องชมพู่ พ่อแม่น้องชมพู่ไม่เชื่อปมขัดแย้งส่วนตัวเป็นเหตุฆ่าเด็ก บรรยากาศที่บ้านกกอกวันนี้ตำรวจพาตัวพ่อแม่น้องชมพู่มาตรวจสุขภาพและวัดความดันเป็นรอบที่2แล้วที่ตำรวจวัดความดันพ่อหลังจากเมื่อวานนี้วัดความดันในห้องสอบสวนและสอบปากคำปมขัดแย้ง โดยแม่น้องชมพู่เชื่อสาเหตุการเสียชีวิตน้องชมพู่ไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งส่วนตัว ตำรวจพานายอนามัยและนางสาวิตรี วงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่มาตรวจสุขภาพเบื้องต้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านสารแว้ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารโดยตรวจวัดน้ำหนักส่วนสูงและความดันซึ่งเป็นครั้งแรกที่ตำรวจพาแม่มาตรวจสุขภาพ ขณะที่พ่อถูกวัดความดันเป็นครั้งที่2แล้วหลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจให้พยาบาลมาวัดความดันในห้องสอบสวน นางสาวชนาพัฒน์ แพงแก้วพยาบาลเวชปฏิบัติโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสารแว้เปิดเผยว่าผลความดันพ่อน้องชมพู่ที่ตรวจวัดเมื่อวานในห้องสอบสวนและที่ตรวจวัดวันนี้อยู่ในระดับใกล้เคียงกันขณะที่ผลความดันของแม่น้องชมพู่ พบว่ามีความดันตกซึ่งอาจจะเกิดจากการพักผ่อนน้อยหรือเพราะไม่ได้กินข้าวมาแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์อันตรายเพียงแต่อาจจะทำให้เกิดอาการวูบ นายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตำรวจมาวัดความดันเพราะเป็นห่วงสุขภาพ ส่วนสาเหตุที่ต้องวัด2รอบตนเองก็ไม่ทราบโดยเมื่อวานนี้ที่มีการแยกสอบปากคำ ตนเองถึง7ชั่วโมงนั้นมีตำรวจเข้ามาสอบปากคำ2ชุด ซักถามเหมือนกันว่าเคยมีเรื่องผิดใจกับใครบ้างซึ่งตนเองก็ตอบเหมือนทุกครั้งที่ตำรวจเคยมาสอบปากคำก่อนหน้านี้โดยยืนยันไม่ได้มีความขัดแย้งกับใคร ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่ บอกว่าตำรวจเรียกไปพูดคุยปกติไม่ได้สอบถามอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ให้กำลังใจเรื่องคดีน้องชมพู่ โดยตนเองนั้น ยังคงเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจแม้เวลาจะผ่านมากว่าหลายเดือนแล้ว เพราะที่ผ่านมาตำรวจก็คอยอัปเดตความคืบหน้าเมื่อพบหลักฐานใหม่ๆโดยไม่ได้บอกว่ามุ่งเป้าไปที่ใครและไม่ได้ยืนยันว่า จะจับได้ภายในกี่วันส่วนกรณีที่ตำรวจสอบปากคำพ่อน้องชมพู่ปมความขัดแย้งนางสาวิตรีเปิดเผยว่าเรื่องความขัดแย้งตนเองได้ให้ปากคำตำรวจไปหมดแล้วตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีคดี โดยยืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งรุนแรงกับใคร มีเพียงเรื่องกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆซึ่งหลังจากที่ให้ข้อมูลตำรวจ ตำรวจก็ยืนยันกลับมาว่าผู้ต้องสงสัยที่ให้ชื่อไปน่าจะไม่ใช่คนทำร้ายน้องชมพู่ทำให้ตนมั่นใจว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นไม่ได้มาจากปมความขัดแย้งส่วนตัว โดยความเคลื่อนไหวที่บ้านน้องชมพู่วันนี้มีครูที่เคยสอนนางสาวิตรี แม่น้องชมพู่ตั้งแต่สมัยเรียน อยู่ชั้นมัธยมเดินทางมาเยี่ยมจากจังหวัด มหาสารคามโดยมาผูกข้อมือให้กำลังใจย้อนรอยคดีน้องชมพู่ ตำรวจปัดขู่บังคับสารภาพเค้นชายในหมู่บ้านน้องชมพู่ติงสื่อตำรวจออกแถลงการตำหนิสื่อเสนอข่าวน้องชมพู่กระทบสิทธิเด็ก ปัดข่าวขู่บังคับชายในหมู่บ้านสารภาพแจงเข้าใจผิดรองผบ.ตร.สั่งสแกนหมู่บ้านพบมีการทำอนาจารเด็กหญิงจับไปแล้ว1รายยังตรวจสอบพยานหลักฐานหาฆาตกรตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารยังคงสืบสวนหาหลักฐานคลี่คลายการเสียชีวิตของน้องชมพู่อย่างต่อเนื่อง นับแต่ 11 พฤษภาคมที่เด็กหญิงหายไปจากบ้าน ตำรวจสแกนพื้นที่ทั้งหมู่บ้านและป่าเทือกเขาภูพานน้อย เขตอุทยานแห่งชาติภูผายนจุดที่พบร่างน้องชมพู่ในสภาพเปลือย แกะรอยด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เส้นขน DNA เพื่อตามหาคนทำร้ายน้องชมพู่ การลงพื้นที่ในหมู่บ้านของน้องชมพู่นั้นทำให้ชุดสืบสวนพบเรื่องน่าเศร้า เกิดเหตุลักษณะคล้ายกันมีการกระทำละเมิดทางเพศ กับเด็กหญิงในหมู่บ้าน เป็นเหตุให้เด็กหญิง5 ขวบบาดเจ็บจากการถูกกระทำ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการชุดสืบสวนสอบสวนดำเนินการกับบุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นภัยต่อสังคมในหมู่บ้านกกอกและบริเวณใกล้เคียง ให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีให้หมด ตำรวจรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับและจับกุมนายเชื้อวัย 48 ปีในหมู่บ้านในข้อหา อนาจารหลังพบก่อเหตุในคดีอนาจารเด็กหญิงวัย 5 ขวบในหมู่บ้าน ก่อนเกิดเหตุน้องชมพู่เพียงไม่กี่เดือนคดีที่จับนายเชื้อเด็กหญิงบาดเจ็บจากการถูกกระทำ ทั้งนี้ชุดสืบสวน สงสัยว่าชายคนดังกล่าวอาจเกี่ยวพันการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วยอยู่ระหว่างพิสูจน์หลักฐานว่าบุคคลที่ออกหมายจับเกี่ยวกัน กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกแถลงการตำหนิสื่อมวลชน หลังสื่อบางสำนักข่าว ว่าตำรวจชุดสืบสวนขู่บังคับชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคนในหมู่บ้านเดียวกันให้สารภาพว่าทำร้ายน้องชมพู่ โดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับและสั่งการไปยังพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขหัวหน้าคณะ พนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ ให้ทำการสืบสวนคดี ติดตามผู้ต้องหา มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างรัดกุม ในส่วนที่มีการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนที่เกี่ยวกับนาย อ.นามสมมุติ นำเสนอในลักษณะว่าได้ถูกตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีใช้กำลังบังคับขู่เข็นเพื่อให้ได้ข้อมูลและรับสารภาพนั้นจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงขอยืนยันว่าไม่มีการใช้กำลังบังคับขู่เข็นทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลหรือพยานหลักฐานนายอ.หรือให้รับสารภาพแต่อย่างใด โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่สื่อสารและความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ กับนายอ.โดยขอยืนยันว่าตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีได้ทำการสืบสวนสอบสวนตามกรอบทางกฎหมายความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ #อีก10นาทีลบเสนียด Facebook ปู่ครับพร่ำอะไรครับเสกหนังแมวเข้าคอจุดๆๆผมหน่อย ได้ยินว่าแอบอ้างเป็นร่างทรงน้องชมพู่เหรอฮ่าฮ่าฮ่าสรุปจะเป็นร่างทรงหรือเป็นร่างควายอย่าพร่ำวันนี้ลุงอยู่วัดทั้งวันกลับมา4 โมงกว่านะครับสติด้วย เกาะกระแส หาดูดวงออนไลน์ผมรู้ประวัติดีครับเคยอยู่ข้างลุงแล้วไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่เลยต้องเกาะหากินแอบอ้างเป็นร่างทรงน้องชมพู่วันนี้ลุงกลับมาบ้านแทบจะค่ำนะครับอยู่วัดทำวัดทั้งวันเลยอย่าบอกว่าใช้น้องชมพู่มาดูนะครับ #วันนี้ลุงกลับบ้านแทบค่ำไปตั้งแต่ 10 โมงเช้า ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับได้แนบภาพ4ภาพเป็น ภาพของการโพสต์ Facebook นะครับ status ของ Facebook ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับที่อ้างว่าเป็นร่างทรงของน้องชมพู่นะครับโดยมีข้อความดังนี้ครับ ภาพแรกมีข้อความว่าไปบ้านดาราใหญ่รอบสองผลออกหมดความระยำความหมาหงายท้องหงายไส้ปฏิกิริยาไม่รอดพ้นสายตาสันดานที่แท้จริงออกทันที โพสต์ถัดมานะครับที่แคปมาคือ ใครถอนตัวได้ให้รีบถอนตัวดาราใหญ่ใช่เลยอยากรู้กันนักบอกให้เลย ภาพถัดมานะครับเป็นโพสต์ที่3ข้อความว่าเปิดโพยให้ดาราดูปู่รู้ใครทำ เล่นเอาออกอาการระส่ำอารมณ์เสียเผลอไผตวาดเมียต่อหน้าไม่กล้าสบตาแถมนางเมียน่ะแอบมองหน้าตาปฏิกิริยาผัวแฮชแท็กรีบถอนตัวกันยังทัน อีกโพสต์หนึ่งนะครับโพสต์ว่ารอแป๊บนะเปิดศาลไคฟงเมื่อไหร่ดาราใหญ่กลายเป็นยาจกทันที ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาคอมเมนต์นะครับคนแรกบอกว่าฮึ ยังไงทำไมไม่เห็นโพสต์อะคนถัดมานะครับบอกว่า ร้ายๆคนแบบนี้น่ะไม่รู้เมียผัวนะที่เล่นโพสต์แบบ คนถัดมานะครับบอกว่า เมียแอบโพสต์ชัวร์ฮ่าฮ่าฮ่าคนถัดมานะครับบอกว่าเนาะ คนถัดมานะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้นงงตอนแรกอยู่ข้างลุงพล มาตอนนี้เป็นอะไรบ้าไปแล้ว คนถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้บอกเป็นร่างทรงน้องชมพู่ฮ่าฮ่าฮ่า คนถัดมานะครับบอกว่า แรกๆอยู่ข้างลุงพล ไปมาไปมากับลำเสียแล้วทีแรกน่ะเห็นแล้วก็กดติดตามหลังๆมาเริ่มไม่ใช่เลยกดยกเลิกให้ไว คนถัดมานะครับบอกว่าใช่แอบอ้างเป็นร่างทรงน้องชมพู่ฮ่าฮ่าฮ่า คนถัดมานะครับบอกว่า ใครกันตกข่าว คนถัดมานะครับบอกว่าปู่แงะฮ่าฮ่าฮ่า